สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปสั้นๆให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อว่ายายแต๋ม อยู่จั่งใดในช่วงยุคโควิดนะจ๊ะเนาะว่าโควิดช่วงเนี่ยที่มันระบาดหนักๆอะอยู่จั่งใดรอดมาได้จั่งใดนะจ๊ะว่าครอบครัวยายแต๋มพากันรอดได้จั่งใดนะจ๊ะ คือยายแต๋มนี่เวลาแปรงฟันเนาะอันนี้เกลือดำนะพี่น้องผสมน้ำไว้นะจ๊ะเนาะเวลาแปรงฟันนี่ยายแต๋มสิม้วนใส่เกลือดำนะจ๊ะผสมน้ำม้วนปากหลังแปรงฟันนะจ๊ะเนาะ นี่คือยายแต๋มขาดบ่ได้เลยนะจ๊ะ คือม้วนมาคือเฮ็ดมาเป็นปีแล้วจ้ะพี่น้องเรายามมื้อเช้านี่ยายแต๋มสิกินตัวนี้นะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เกลือดำคือจ้ะเกลือดำมันบดแล้วมันก็สิออกคล้ายๆสีชมพูนะแต่ว่ากลิ่นมันนี่ แห้งนะจ๊ะเด้อมึงยายแต๋มสิสาธิตให้เบิ่งนะคะว่ายายแต๋มกินจังใดเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้ะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะ มันก็สิ มันสิขับไขมันเฮาพร้อมนะจ๊ะแล้วมันก็สิเป็นการฆ่าเชื้อโควิดที่ดีมากเลยนะจ๊ะเพราะว่ามันสิบ่ให้โควิดลงไปหา เขาเอิ้นหาหยังหาปอดบ่จ้ะหาปอดนะจ๊ะเนาะมันสิเฮ็ดให้โควิดลงไปหากระเพาะเฮาแล้วเฮาก็สิขับถ่ายออกนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ นี่คือแก้วยายแต๋มนะจ๊ะเนาะยายแต๋มก็สิเอามาผสมกันแบบนี้นะจ๊ะ ยายเจียมบ่กินหลายแล้วแต่ว่ากินซุมื้อนะจ๊ะเนาะกินซุมื้อพี่น้องจ้าลองเบิ่งนะจ๊ะนี่คือเกลือดำนะจ๊ะ แล้วเราเอามาใส่แก้วนิดหน่อยนะจ๊ะเนาะ อันนี้เราย้ายสิผสมนะจ๊ะ อันนี้คือApple cider vinegar นะจ๊ะเนาะเห็นบ่จ๊ะ ถ้าเป็นบ้านเขาก็สิเป็นน้ำส้มแอปเปิลนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๊ะยายแต๋มก็สิเอามาผสม บ่หลายด้วยจ้ะเนาะ ผสมกันก็สิประมาณ พี่น้อง ก็สิประมาณครึ่งแก้วนี่แหละจ้ะครึ่งแก้วนะ เอาคนให้เข้ากันนะจ๊ะเนาะ ยายแต๋มคนให้เข้ากันพี่น้อง นะจ๊ะคนให้เข้ากัน อันที่ไม่เฮ็ดคลิปสั้นๆให้เบิ่งซื่อนะจ๊ะเนาะว่า ประเทศนอกเขาก็มีหลายคือกันนะจ๊ะเนาะแต่ว่าอันผ้าปิดจมูกเขาก็ต้องใส่นำนะจ๊ะเนาะ แล้วซุมนี้เขาก็กินเสริมไปนะจ๊ะอันนี้มันก็มีพวกวิตามินซีอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะพวกอันน้ำส้มแอปเปิลนะจ๊ะ เกลือดำนี่สรรพคุณหลายด้วยจ้ะเด้อพี่น้องจ๊ะ เนี่ย ยายแต๋มก็สิกินน้ำพาคอด้วยจ้ะยายแต๋มสิกินแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ ยายแต้มที่กินทุกเช้าเลยนะจ๊ะเนาะพี่น้อง กินแบบนี้ทุกเช้าเลยนะจ๊ะ แล้วนี่น้ำมะพร้าวจ้ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะจ๊ะ ถ้ามันแข็งก็กินช้อนโต๊ะหนึ่งนะจ๊ะ กินไปโลด อันนี้กินหลายเท่าใดก็บ่มีปัญหานะจ๊ะเด้อ แล้วแต่ผู้ใดสิกินได้นะจ๊ะ ยายแต้มอันนี้มันฮ้อนเนาะ อากาศมันฮ้อนมันก็สิละลายหน่อยหนึ่ง ยายแต้มก็สิกินแบบนี้นะ ถามว่ากินยากบ่พี่น้อง กินยากจ้ะ ยิ่งเกลือดำนะจ๊ะ เกลือดำมันสิแบบกินแรงมากเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ลองไปซื้อมากินเบิ่งได้เกลือดำนะจ๊ะ ผู้ใดอยากฮู้สรรพคุณมันก็ไปเปิดหาเบิ่งในเน็ตนะจ๊ะ เสิร์ชในเน็ตนะจ๊ะ แค่นี้แหละพี่น้อง ที่ว่าแค่นี้มันก็บ่เชิงนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่ายายแต้มก็สิกินขาดบ่ได้คือวิตามินซีนะจ๊ะ วิตามินซี 1000 กรัม ยายกินซุมื้อนะจ๊ะ มื้อละเม็ดนะจ๊ะเนาะ เอาคลิปนี้สิมาเฮ็ดให้สั้นๆ ให้เบิ่งแค่นี้นะจ๊ะเนาะ เพราะว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยนะจ๊ะ ที่ขาดบ่ได้คือจั่งเฮาม้วนน้ำเกลือนะจ๊ะ ม้วนปาก เวลาเฮาแปรงฟันแล้วเฮาม้วนยามเช้าเนี่ย ม้วนไปโลดจ้ะ หนึ่ง มันสรรพคุณมันคือจั่งหนึ่ง มันเฮ็ดให้แบบว่ารักษาไอ้เหงือกเฮานำนะจ๊ะ เหงือก ดับกลิ่นปาก สอง ไวรัสนะจ๊ะ ป้องกันไวรัสลงปอด ลงตับนะจ๊ะเนาะ มันก็สิไปลงในกระเพาะเฮาแทนนะจ๊ะเนาะ ลองเบิ่งนะจ๊ะเด้อ แค่นี้ คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะเด้อ โอเคจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย